มา level up ไปต่อที่ สามร้อยแปดสิบสาม นะครับ คำศัพท์ N4 นะทุกคน ไซส์ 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 นี่เองนะครับ มันเติมสึเพราะว่ามันมีตัว Z นิดหนึ่งนะฮะ ตัว Z เนี่ยนะฮะ この服はサイズがちょうどいいพอดี ちょうどいい อันคำนี้ใช้บ่อย เสื้อผ้าตัวนี้นะ ไซส์ตัวนี้พอดีมากเลยนะครับฉันใส่ไซส์ M ไซส์ L พอดีนะครับ ไซส์คืออะไร ลายเซ็น ここにサインしてください ไซน์ลงที่นี่ครับ ชี้ไปลูกศรชี้จิ้มจิ้มนะครับ ซากาสึหาค้นหามีเกี่ยวข้องกับมือ มีหลุม ตรงนี้เป็นหลุมแต่ว่าติ่งหายข้างบนนิดนึง หาหลุมที่ไหน ใต้ต้นไม้จะทำตกแถวนี้แหละเธอลองหาดูให้หน่อย เมกาเนะกะนักคุนัตตะโนเดซากาชิเตอิมัส หาแว่นตาอยู่นะครับ มันหายไป มันหายไป นักคุนัตตะนะครับ ความจริงอยู่บนหัวไหม ซาการุ ลดต่ำลงนะครับ เน็ตสึกะซากาตะโนเดอาชิตะวะกักโคเอะอิคิมัส มันมีตัวล่างใช่ไหมอ่าค่าเงินเยนลดต่ำอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ไข้มันลดลงละ พรุ่งนี้จะไปโรงเรียน ซาเกรุอ่าอันนี้ก็ต้องการกรรมนะครับ เห็นไหมใช้ตัวช่วยโอ มันมาคู่กัน มันมาคู่กัน เวลาจำก็จำคู่กันไปเลยก็ได้นะครับ สกรรมกับอกรรมเนาะ ไปทบทวนไปดูคู่ของมันนะครับ สปีโดซาเกเตอุนเตนสึรุอ่ะก็ลดความเร็วนะครับ ลดความเร็ว แล้วก็ขับรถเนาะ ขับรถโดยลดความเร็วไปนะครับ ซาชิอาเกรุ มีคำว่าอาเกรุยกใช่ไหมครับ ยกขึ้นนะครับ ก็คือให้นั่นเองนะครับ อันนี้แบบว่ามันมีความต่างนิดหนึ่ง ตัวซะก็คือความต่าง ใช่ไหม แกะเหรอ เธอเป็นแกะเหรอ เธอไปทางซ้ายนะ อ่า อันนี้แกะใช่ไหม นี่แกะนะครับ ฮิซึจินะครับ เธอไปทางซ้ายนะ เออ เป็นแพะไปทางขวานะครับ มีความต่างนะ ตัวซะโคซะเต็น สี่แยกใช่ไหมครับ เธอฉันจะเลี้ยวซ้าย เธอจะเลี้ยวขวา ฉันจะตรงไป หรือจิสะก็คือความต่างของเวลา อันนี้มีความต่างของอะไร ของระดับทางสังคมนะครับ ให้เซนเซ ให้บอสนะครับ ก็ใช้คำนี้เนาะ เราจะอาเกรุเฉยๆไม่ได้ ก็เป็นซาชิอาเกรุนะครับ เป็นรูปยกย่องนั่นเอง เซนเซนิพุเรเซนโตซาชิอาเกรุ ให้ของขวัญเซนเซนะครับ ซาชิมิ คำนี้คนไทยคุ้นเคยกันดีนะ เออ ซาชิมิ มาดูซิ ตัวคล้ายๆตัวลีนะครับ เกี่ยวข้องกับดาบเนาะ คาตานะนั่นเองนะครับ อันนี้กระซวกเข้าไปนะครับ แทงเข้าไปนะครับ เนี่ยเป็นมีดเหมือนมีดแทงนะครับ ซวกเข้าไปที่เนื้อนะครับ ตัวมินะครับ ก็ซาชิมิไง ก็ต้องหั่นแล่เนื้อใช่ไหมครับ ปลาสดนะครับ แทงเข้าไปที่ตัวก่อนนะฮะ ซาชิมิกะทาเบระเรมัสกะ กินซาชิมิได้หรือเปล่านะครับ ปลาดิบนะฮะ นามะซาคานะ ต่อไปซาโซ ซาโซคืออะไร ชวน อ่า ไปพูดเอ่ยปากนะ มีพูดนะครับ เอ่ยปากชวนนะครับ ไปดูรวงข้าวไหมอ่ะ เออ นี่ นี่คือรวงข้าว クラスのみんなを誘ってレストランへ行った ก็ชวนเพื่อนๆทุกคนในคลาสนะครับ ไปร้านอาหารนะครับ ซักกิ เมื่อกี้ ทานากะซังว่าซักกิโซโคนิอิมัสเตโย โอ้ย เมื่อกี้ทานากะซังเขาอยู่ตรงนี้นะ เขาไปไหนแล้วนะ เขาไปไหนแล้ว ซาบิชิ เหงา แต่ว่าอันนี้เขาอาจจะพิมพ์ผิดนิดนึงนะครับ เขาแบบว่า โฮชิโมโนกาเรบะอิเตกุดาไซ ถ้ามีของที่อยากได้ก็บอกนะฮะ ซาบิชิคือเหงานะครับ มันจะมีอีกตัวหนึ่งเนาะ ซามิชินะครับ เปลี่ยนเป็นมิก็ได้นะฮะ ก็มีคนพูดเหมือนกัน ซาบิชิ ซามิชินะ ซาบิชิเหงา ซาบิชิคุนาริมัส เวลาเพื่อนจะแบบจากกันไป ไม่ได้เจอกันนาน ซาบิชิคุนาริมัส จะเหงานะ นี่ แต่ความจริงรำคาญนะฮะ ไปไหนก็ไป ซาเมรุ ตา มีตา มีดู มีตา มีขา มีดู มันเป็นคันจิตัวเดียวกับโอโบเอรุจำใช่ไหมครับ ก็คือนึกภาพออก เหมือนหลังคาโรงเรียน อันนี้หลังคาโรงเรียนใช่ไหม อันนี้คือเรียนเนาะ เรียนแล้วเนี่ยจำได้นึกภาพออกเห็นนะครับ แต่ว่าถ้าซาเมรุก็คือตามันเป็นไง มันตื่น มันตื่นนะครับ เมซามาชิโยริฮายาคุเมกะซาเมตะ เออ ลืมตาขึ้นมาเร็วกว่านาฬิกาปลุกนะครับ เมซามาชิเนาะ ใช่ไหม อันนี้ก็นาฬิกาปลุกนะครับ คือมันลืมตาขึ้นมาก่อน เห็นไหม มีตานะครับ เมกะซาเมตะ มันใช้คู่กันเลยนะครับ ซาเมรุอีกตัวหนึ่ง เห็นไหม บริบทคนละอันนะครับ คันจิคนละตัว คันจิตัวนี้คืออะไร เฮ้ย นี่ส่วนประกอบของน้ำแข็งเมื่อกี้นะครับ มันซึเมไต้ไง เย็น ซึเมไต้ เมื่อกี้อะไรครับ โอโบเอรุนะครับ ซึเมไต้ก็คือเย็นนะครับ ซึเมไต้โนมิโมโนะ นี่ เป็นของที่อยากดื่มนะฮะ เขาอยากดื่มอะไรเย็นๆแบบนี้นะครับ ซาเมรุเป็น verb ก็คือจากร้อนอาหารที่มันร้อนเนี่ยมันเย็นนะครับ 早く食べてください料理が冷めてしまいますก็ให้กินเลยนะ กินเร็วๆ เดี๋ยวอาหารมันจะเย็นหมดนะครับอืมกำลังทำมาร้อนๆเลย รีบๆกินนะครับซาระโอซาระบางทีก็เติมโอนะครับโอซาระซาระซาร่าไงซาร่าชอบล้างจานซาร่าโออะไรมัสนะครับ นับจานไปอันนี้เป็นแบบว่าที่วางจานอ่ะก็จานมาเสียบเสียบเสียบเข้าไปนะครับซาระก็จื้อใหม่ฮิจิโอเดสจานนับเป็นแผ่นนะครับอะไรที่เป็นบางๆเนาะก็ต้องการจานเนี่ยสิบ แผ่นบ้านเราเรียกว่าอะไรสิบจานนะครับมีความจำเป็นฮิตซิโอเห็นไหมจำเป็นนะโคชิซาโพกเมื่อกี้ก็เจอแล้วนะครับบทก่อนๆซาไลเกสึไลเกสึแปลว่าอะไรครับเดือนหน้าซะคืออะไรฟูทาทาบิอีกครั้งอ่านว่าไซนะปกติก็คือไซไกเจอกันใหม่เจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งซาไลเกสึคืออะไรเดือนหน้าอีกครั้งหนึ่งก็คือเดือนหน้าหน้านะครับเท่ากับอะไรครับสองเดือนหน้าซาไลเกสึชิโกโตะยาเมไตเดสอยากลาออกจากงานในสองเดือนหน้าเดือนนี้เดือนอะไรมกราแล้วกันเดือนหน้าคืออะไรเดือนหน้าคือกุมภาสองเดือนหน้าคืออะไรมีนาอันนี้แหละนะครับซาไลเกสึซาไลชูก็ได้นะสองเดือนหน้านะครับซาไลเนนก็ได้นะ